เห็นบอกว่าแบบงอนงอนพี่วูดดี้อะไรเรื่องที่แบบว่าจะเกิดขึ้นกับโบ
อ๋อไม่ใช่พี่วูดดี้ค่ะแค่พนักงานเขาไม่มีมารยาทอะค่ะแค่นั้นเองแค่พนักงานบริษัทแค่นั้นเอง
ตอนนี้คือเราไปเคลียร์กับเขาไหมครับ
อ๋อยังไม่ได้คุยค่ะเห็นว่าพี่วูดดี้ไม่สบายไม่อยากให้รบกวนพี่วูดดี้แล้วอีกอย่างหนึ่ง พลอยถูกจี้แล้วก็กดดันว่าต้องไปงานนั้นก่อนแล้วถึงมางานนี้แล้วพลอยคิดว่าแล้วพลอยจะทิ้งงานนี้ได้ยังไง ทำไมคือรู้สึกว่าลูกน้องเขาเห็นแก่ได้ส่วนตัวไปนิดนึงโดยที่ไม่แคร์ว่าพลอยมีงานนี้อยู่ แล้วก็ วันที่ไปตามมีวันเขาตามมาสัมภาษณ์แล้วก็เขาบอกว่าจะตั้งกล้องเฉยๆวันนั้นพลอยก็วิ่ง2อีเวนต์คือบางแคแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะแล้วก็มาถึงเขาก็เร่งจะสัมภาษณ์ก่อนพลอยก็บอกเดี๋ยวก่อนพอมีเวลาอีกแค่ครึ่งชั่วโมงงานยังไม่เริ่มเลยพลอยยังไม่ทำงานจะเริ่มแล้วพลอยไม่ทำผมเขาก็จะแบบพลอยซ้อมบนเวทีเขาก็จะมาติดไมค์จะขอสัมภาษณ์ก่อนแล้วตอนซ้อมบนเวทีพลอยตกใจเพราะมันเป็นงานแบบ แฟชั่นโชว์จัสปาวครบรอบ40 ปีก็มีเก้าอี้โซฟายักษ์มากกับกล่องของขวัญแบบเบ้อเร่อเท่าสูงเท่าเอวมาตั้งอยู่แล้วพลอยก็แบบแล้วทีมงานเขาเดินมาบอกว่าทีมงานที่จัดงานนะคะเดินมาบอกว่าพลอยให้มาตั้งบนเวทีหรอพลอยก็แบบอ้าว ซวยเราแล้วพลอยก็บอกพลอยเปล่านะพี่มันไม่รู้เรื่องเขาบอกเขาตั้งกล้องอย่างเดียว ก็เลย มันไม่ว่างด้วย1คิวไม่ได้2พอมีปัญหาพี่วูดดี้อย่างที่3คือพนักงานเขาไม่มีมารยาท ใช่ไหมคะก็มันก็ต้องทำทุกอย่างมันก็ต้องมีขั้นตอนเป็น step แล้วก็ต้องนึกถึงเราด้วยเพราะว่าจะให้พลอยทิ้งงานชิดลมไปไม่เป็นไรค่ะไปงานเกิดอวอร์ดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะให้รถหมอตำรวจนำมาเอาแล้วที่นี่ไม่ต้องซ้อมสลิงไม่ต้องอะไรอ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรคุณไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นใช่ไหมคือแบบคุณไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นถ้างานนี้ฉันเสียแล้วไงอะใครรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่างานนี้คือเราไปก่อน
ก็
เรารับไปก่อน
หน้านี้
อ๋อจริงๆงานนี้เราไปก่อนนานแล้วค่ะก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องขอบคุณพี่วูดดี้แบบว่าที่แบบให้เราอยู่ในผลด้วยแต่ว่าเราไม่สามารถไปร่วมงานได้จริงๆวันนี้อะไรเงี้ยติดงาน
เห็น
แล้วก็อย่างหนึ่งเขาเพิ่งติดต่อมาไม่นานนี้ด้วยคือไม่มีอยู่ดีก็แบบว่าต้องไปต้องไปต้องไปแล้วก็โทรแบบโทรจิกพลอยตลอดเวลาอะไรเงี้ยจิกจนมือถือผู้จัดการแบตหมดอะค่ะพลอยสงสารเขามากอะพลอยแบบจนแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยคือพี่วูดดี้ไม่เท่าไหร่แต่ลูกน้องอะไม่ไหว แค่นี้ค่ะจบข่าวเรื่องเป็นอย่างนี้แล้วค่ะคุณตำรวจค่ะ
กลัวจะแบบบาดหมางกับพี่วูดดี้ไหมครับแบบเกิดเหตุนี้ขึ้น
ค่ะ ยังไม่ได้คุยค่ะเพราะพี่วูดดี้ไม่ค่อยสบายอะค่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่วูดดี้คงจะคุยกับพลอยเองมั้งคะเพราะว่ายังไม่ได้คุยเลย
เห็นบอกว่าพอทราบเรื่องปุ๊บเนี่ยพี่เขาโทรมาหาเลยอย่างเงี้ย
ยัง
ยัง
ใคร
พี่วูดดี้ยัง
พี่วูดดี้คงยังไม่รู้เรื่องอะค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วอะไรเงี้ย
ตัวเขาเข้าใจผิด
แล้วก็มีอีกนะอ๋อมีมาตีเนียนอีกงานพี่ก็งานแฟชั่นโชว์ F&F มาบอกทีมงานว่า มาทางบอกทางทีมพี่ก้องว่าอ๋อคุยกับพลอยเรียบร้อยแล้วว่าจะสัมภาษณ์แล้วพลอยบอกเฮ้ยพี่ก้องยังไม่คุยกับพลอยเมื่อวันก่อนเพิ่งมาแบบมั่วนิ่มวันนี้ก็จะมั่วนิ่มก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วพี่วูดดี้มีปัญหาแน่นอนค่ะแต่ว่าทีมงานไม่มีมารยาทเท่านั้นเองค่ะ
กลัวพี่วูดดี้เขาเข้าใจผิดไหม
แปลว่าคนเราก็ต้องรู้ข้อเสียของตัวเองนะคะรู้ว่าจุดตรงไหนผิดจุดตรงไหนถูกอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าพี่วูดดี้ไม่ผิดแน่นอนแต่ว่าลูกน้องผิดเราก็ต้องคุยต้องแบบมองว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าพลอยก็มีพยานเยอะด้วยสิทำไงดีอะไรเงี้ย มีทั้งงาน F&F มีทั้งงาน Just ว่าทำไงดีเนี่ยแบบพลอยคงผิดมั้งเนี่ย
หลังจากงานเราจะมีโทรเคลียร์กันไหม
คะ
ถ้าสมมติว่าพี่วูดดี้ไม่
อันนี้พลอยคงไม่เคลียร์ค่ะเพราะว่าพลอยไม่ใช่ฝ่ายผิดหรือว่าฝ่ายที่แบบทำกระถูกกระทำแต่ว่าคงต้องแล้วแต่ว่าเขาจะอยากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของพลอยแล้วล่ะ
ขอโทษนะครับพลอยพอดีมันมีข่าวว่าเหมือนกับพลอยไม่อยากขึ้นกับโดมด้วยเลยไม่อยากไปงานนั้นเลย
อ๋อไม่เกี่ยวแน่นอนค่ะกับพี่โดมไม่มีปัญหาค่ะ
ก็คือเรื่องร่วมเฟรมได้หมดปกติ
ก็เล่นละครด้วยกันมาแล้ว <laughs> ไม่มีปัญหาค่ะไม่มีปัญหากับใครเลยค่ะ มีแค่เคืองทีมงานนิดหน่อยกับพี่วูดดี้ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ
ช่วงแรกบอกว่าโกรธมากเลย
ก็เป็นใครไม่โกรธนะคะมาแอบอ้างเราแล้วก็ไปตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้แล้วไปบอกเจ้าของงานว่าพลอยอนุญาตแล้วคิดดูว่าเจ้าของงานเขาคิดว่ายังไงอะคะตามหลักการกฎเกณฑ์มารยาททุกอย่างแล้วมันควรจะไหม หรือว่าเรื่องนี้เราผิดนะเพราะว่าไม่นะ <laughs> เพราะว่าไม่นะเพราะว่าไม่นะพลอยคิดแล้วพลอยว่าไม่นะ มันควรแบบเป็นขั้นตอนเป็นเรื่องราวอะไรเงี้ย
อืม
พี่วูดดี้ยังไม่ได้พูดอะไรแต่ทีมงานเขาแบบขอโทษอะไรหรือยัง
ทีมงานไม่พูดอะไรค่ะเขาก็ตีเนียนค่ะหายแล้วค่ะ
อ๋อไม่มีโทรมาขอ
มีกลับมาสัมภาษณ์จะมาสัมภาษณ์อีกด้วยแล้วก็ตีเนียน ไม่มีค่ะ